เอาล่ะวันนี้นะครับว่าด้วยเรื่องของโน้ตบุ๊ก Infinix INBOOK X ทู Series นะครับเราจะพาทุกท่านมาดูกันว่า ราคาแจ่มๆ สเปคโดนๆ แบบนี้จะสามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ คลิปนี้เน้นทดสอบถ้าใครอยากดูเพื่อยั่วกิเลส ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นคลิป Preview Unbox ก่อนนะครับ ตัวนี้เองเนี่ยจะมีสเปคเริ่มต้นโดยใช้ Intel Core ไอ สาม นะครับ ราคาพิเศษเนี่ยจะจำหน่ายบน JD Central เท่านั้นนะครับ ซึ่งเราจ่ายแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง หากใครอยากได้สเปคที่แรงมากกว่านี้นะครับ ก็จะมี Intel Core ไอ ห้า ที่มีราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ และปิดท้ายด้วยตัวท็อปในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือ Intel Core ไอ เจ็ด ซึ่งใช้เป็น Gen สิบ ตัวอาจจะไม่ใหม่สักเท่าไหร่นะครับ แต่สเปคก็แรงไม่ใช่น้อยเหมือนกัน เราจ่ายเพียงแค่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ ซึ่งถ้าหากว่าคุณเลือกเป็น Intel Core ไอ ห้า หรือ Intel Core ไอ เจ็ด เนี่ย ซื้อที่ไหนก็ได้ผ่านตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงคอนเซปต์ของ Infinix INBOOK X ทู Series ครับ ตัวนี้เข้ามาพร้อมกับสโลแกน Light Up the Vivid World ครับ หรือว่าเป็นการจุดประกายโลกแห่งสีสัน ซึ่งวัสดุที่ใช้ในการผลิตเนี่ยเป็นโลหะทั้งหมด โอ้โห น่าสนใจไหม และยังมีสีตัวบอดี้ให้เราเลือกตามความชอบได้ด้วย แงนมองไปด้านข้างตรงนี้นะครับ มีตั้งแต่สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว และปิดท้ายด้วยสีเงินเงินแบบนี้ครับ นี่คือจุดเด่นครับที่ Infinix INBOOK X ทู Series นั้นได้นำเอามาจำหน่ายในประเทศไทย เพราะว่าความชอบแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน ในท้องตลาดทั่วๆไปกับโน้ตบุ๊กทำงานเนี่ยส่วนใหญ่มีแค่สีเทาสีดำหมดแล้วนะครับ Exclusive หน่อยก็อาจจะมีสีขาวมาให้เลือกบ้าง แต่สำหรับใครชอบสีสีเนี่ยตัวนี้รุ่นนี้ห้ามพลาดครับ และสิ่งที่เราอยากจะเน้นย้ำว่ามันคุ้มค่ามากที่สุดก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์ครับ คุณจะเลือกเป็นรุ่นไหนก็ได้ ไอ สาม ก็ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือจะเลือกเป็นตัวท็อป ไอ เจ็ด ที่เป็นราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ตัวไหนแล้วแต่คุณแล้วแต่งบประมาณเลยครับ สิ่งที่คุณได้มาแน่ๆก็คือ คุณซื้อมาเปิดเครื่องใช้งานได้เลยครับ เพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องลง Windows ด้วยตัวเองแล้ว เพราะว่าเขาได้ใส่ Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันล่าสุดมาให้คุณตั้งแต่โรงงาน คุณเพียงแค่ทำการ setup เล็กๆน้อยๆ แค่นี้จบแล้วครับ และมากไปกว่านั้นนะครับ ก็คือโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เนี่ยเขามีคอนเซปต์เพื่อคนทำงาน หากว่าคุณนำมาใช้งานเอกสารต้องทำ Presentation คุณไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อโปรแกรมหรือเช่าโปรแกรมรายเดือน โอ้โห แบบนั้นน่าจะปวดหัว เพราะว่าสิ่งที่เขาแถมมาเป็นลำดับที่สองนั่นก็คือ Microsoft Office นั่นเองครับ อย่างที่บอกครับ คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งหมื่น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องพร้อมใช้งาน โปรแกรมก็พร้อมใช้งาน แค่นี้คุ้มพอหรือยังครับ เอางี้ครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าสู่เรื่องของสเปค ที่ผมไม่ได้พูดถึงในคลิปพรีวิวเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก ซี พี ยู ครับ ซี พี ยู ตัวนี้เป็น Intel Core ไอ เซเว่น ที่เป็น Gen สิบ รหัส หนึ่งศูนย์หกห้า จี เจ็ด ครับ เป็นลักษณะ สี่ core แปด thread ครับ Clock Speed เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งจุดสามศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ที่สามารถ Clock Up ไปมากสุดได้อยู่ที่ สามจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ สำหรับการทดสอบเบื้องต้นที่ผมได้ลองใช้นะครับ ในเรื่องของการประมวลผลพื้นฐานทั่วๆไปเนี่ยทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในเรื่องของการช่วยประมวลผลด้านงานกราฟิก ก็ถือว่าตอบสนองได้อย่างดี หากใครใช้งานพื้นฐานผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในสเปค ไอ เซเว่น ที่เป็นตัวท็อปของ INBOOK X ทู ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะนำไปใช้ในเรื่องของการตัดต่อ หรือว่าการทำเป็นโมเดลภาพ ทรี ดี อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องบอกไว้เลยว่าตัวนี้ไม่ได้มีกราฟิกการ์ดแยกนะครับ จะเป็น จี พี ยู แบบ on board ซึ่งสเปคก็คือ Intel Iris Plus เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ก็คือ สเปคตัวนี้อาจจะยังไม่เหมาะสำหรับคนที่นำไปตัดต่อในลักษณะหลายๆ layer มากๆ ที่จะต้องมีกราฟิกเยอะๆ ที่จะต้องมี motion อะไรประมาณนี้ ในฝั่งของเมนบอร์ดที่ถูกใส่มาเนี่ยเป็นของ Infinix เองเลยนะครับ ในเรื่องของการทำงานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆนั้น มันก็จะต้องเสถียรมากขึ้นนั่นเอง ไปกันต่อในเรื่องของ เอส เอส ดี นะครับ หรือว่าตัวเก็บข้อมูลที่อยู่ในเครื่อง ซึ่งถ้าหากว่าคุณเนี่ยเลือกเป็นสเปค Intel Core ไอ สาม เนี่ย หน่วยความจำจะมีอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกเป็น Intel Core ไอ ห้า หรือว่า Intel Core ไอ เจ็ด เนี่ย เราจะได้ความจุความจำอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกครับ แน่นอนครับว่าทั้ง สาม สเปคเนี่ยจะได้เป็น เอส เอส ดี พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ ที่เป็น เอ็น วี เอ็ม อี เรียบร้อยแล้ว ความเร็วที่ได้จากการทดสอบก็อยู่ที่เท่านี้ โอ้โห ทั้งอ่านและเขียนทำได้รวดเร็วมากๆครับ ไปต่อที่ในฝั่งของแรมบ้างดีกว่า หากว่าคุณเลือกเป็น Intel Core ไอ สาม เนี่ยก็จะได้แรมอยู่ที่ สี่ กิกนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอัปเกรดมาเป็น Intel Core ไอ ห้า หรือว่า Intel Core ไอ เซเว่น เนี่ย คุณจะได้แรมทั้งหมดอยู่ที่ แปด กิกด้วยกันครับ นับได้ว่าเป็นสเปคที่เหมาะสมมากๆกับในยุคปัจจุบัน เพราะว่าโปรแกรมรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็ดึงแรมไปใช้ค่อนข้างเยอะครับ คราวนี้เวลาตอบสนองเนี่ยมันจะได้รวดเร็วทันใจอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งทั้ง สาม สเปคเนี่ยจะได้บัสแรมอยู่ที่ สามพันสองร้อย นั่นเอง หากใครต้องการจะอัปเกรดเพิ่มเติม จริงๆก็สามารถทำได้ครับ เอาล่ะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของดีไซน์ภายนอกกันครับ ของตัว Infinix INBOOK X ทู Series คร่าวๆเนี่ยในเรื่องของงานออกแบบด้านรอบเครื่องมีพอร์ตอะไรบ้าง พูดไปแล้วในเวอร์ชันพรีวิวก่อนหน้านี้ ย้อนกลับไปดูกันนิดนึงนะครับ ผมไม่อยากทำให้คลิปรีวิวนั้นมันยาวจนเกินไป แต่ขอย้อนกลับไปในเรื่องของลำโพงที่อยู่ด้านหลังของตัวเครื่องอันนี้ดีกว่าซึ่งลำโพงเนี่ยจะเป็นรูปแบบซ้ายขวานะครับ มีกำลังขับอยู่ที่ข้างละ หนึ่งจุดห้า วัตต์ อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังตัวอย่างเสียงที่ได้กันครับว่าจะเป็นอย่างไร
เขา คียงข้างเธอไม่ใช่ฉันที่จะอยู่ตรงนั้นเหมือนก่อน อย่างนี้คนจริงที่มีเธออยู่จะทิ้งตัวเองหลบอยู่ในฝันเมื่อเขาหรือเธอได้รักกันฉันรับไม่ไหวเธอต้องการใครสักคน ที่ดูแลคอยห่วงใย ความสงสัยที่มีเก็บไว้ลองถามฉันด้วยใจของเธอ ฉันจะตอบทุกคำถามฉันจะบอกแต่คำหวานหากเธอต้องการความรักที่ดีคนนี้นั้นมีให้เธอ
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีก็หมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาพร้อมใจที่ไหวหวั่น แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาทุกคนว่าอยู่ต่อเลยได้
ในเรื่องของความดังของลำโพงนั้นทำได้ดีครับ เพราะว่าเขามีเทคโนโลยี ดี ที เอส เข้ามา support ด้วยทำให้ในเรื่องของความกระหึ่มคร่าวๆมันทำงานได้ดีอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าไปพูดถึงย่านเสียงเนี่ยก็รู้สึกว่ามันจะเน้นไปทางย่านกลางๆนิดนึงนะครับ ก็คือถ้าหากคุณฟังเสียงคนพูด หรืออะไรประมาณนี้จะได้ยินอย่างชัดเจน แต่ถ้าเกิดว่าเน้นในย่านเสียงที่มันเหมาะกับดนตรีเนี่ยอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ก็เอาเป็นว่าเราสามารถใช้ประชุมสนทนาการทำงานปกติได้เลย ดูหนังฟังเพลงคร่าวๆทำได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราคาดหวังถึงความกระหึ่มขนาดที่ว่าใช้ดูหนังแล้วโต๊ะสะทงสะเทือนอาจจะไม่ได้ทำได้ขนาดนั้นนะครับ เราจะมาเล่าต่อเรื่องของกล้องเว็บแคม แล้วก็ไฟฉายที่อยู่ด้านข้างที่เขาเรียกว่า Dual Star Light ซึ่งถามว่ามันมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนสำหรับผมเองรู้สึกว่าถ้าแสงมันน้อยจริงๆ ไฟฉายตรงนี้สามารถเติมแสงที่ทำให้หน้าเรามันดูผ่องขึ้นได้นะครับ กล้องเว็บแคมที่ว่าให้มาเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับ ถือว่าใช้ในการวิดีโอคอลได้สบายๆเลย และก็ครอบคลุมทุกสภาพแสงด้วย ไม่ว่าจะเป็นแสงจ้าๆแบบนี้ เฮ้ย มองเห็นรายละเอียดอย่างชัดเจน พอแสงรอบตัวมันอาจจะเริ่มมืดหรือน้อยลงไปเนี่ย ก็ยังพอเห็นภาพแบบสลัวๆอยู่ รายละเอียดไม่ได้หายไปซะทีเดียว แต่อาจจะมีความเป็นวุ้นๆอยู่บ้าง เอาล่ะ ไปดูภาพที่ผมทดสอบให้ดูกันครับ
และตอนนี้นะครับเราได้นำเอาภาพและเสียงตัวอย่างนะครับที่ได้จากกล้องเว็บแคมของ Infinix INBOOK X ทู Series มาให้คุณผู้ชมได้ลองตัดสินใจกันดู ตอนนี้ผมใช้ไฟสตูดิโอในการส่องสว่างเข้ามาหาหน้าของผมอยู่นะครับ ซึ่งนั่นทำให้ เวลาเราเปิดแฟลชแบบปิดกับเปิดนั้นอาจจะไม่ต่างกันอ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ ตอนนี้ปิดอยู่ เปิด ปิด เปิด ปิด อ่ะ เห็นไหมว่าไม่ค่อยต่างสักเท่าไหร่ คราวนี้เราลองจำลองครับว่าเราอยู่ในห้องสลัวสลัวอ่ะ ลองดูครับ เดี๋ยวผมจะเบาไฟให้ดูนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับเราอยู่ในห้องที่แสงน้อยมากๆ อย่างเช่น ห้องนอนที่มีไฟหรี่ๆอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูว่าเปิดไฟจะต่างไหมนะ อ่า มีความต่างนิดนึงครับ คือผมอาจจะยืนไกลไปจากตัวโน้ตบุ๊ก แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นระยะปกติที่เวลาเราใช้วิดีโอคอลอยู่แล้วไง ห่างจากกล้องประมาณสักเกือบเกือบสองไม้บรรทัด แต่ถ้าเกิดว่าเรานั่งแบบจ่อๆแบบนี้ อ่า แบบนี้นะ ใกล้ๆกันเลยประมาณสักสามสิบเซนถึงจะได้ เปิดปิดไฟให้ดู ต่างอยู่นะ เห็นไหม เปิดกับปิด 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 แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะปิดไฟทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะแล้วเปิดแฟลชเนี่ยมันจะเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวผมลองปิดไฟทั้งหมดให้ดูครับ นี่ หน้ามืดไปเลย อันนี้ไม่ใช่ว่าผมเอาสีดำมาปิดไว้นะครับ ผมลองเปิดไฟฉายจากตัวกล้องเว็บแคมให้ดูนะ นี่ <laughs> นี่ เห็นหน้าคนคุยได้เลยครับ เหมือนผมจำลองสถานการณ์แอบพ่อแม่คุยแชทกับสาวยังไงก็ไม่รู้อะคือแบบประมาณว่าผู้ใหญ่เขานอนกันหมดแล้วอะแต่เรายังอยากเล่นคอมอยู่อะ เนี่ย เออ ไฟฉายมีประโยชน์นะ ผมสรุปง่ายๆแบบนี้ครับ คือไฟฉายของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ให้มานั้นมีประโยชน์ครับ แต่อาจจะไม่ได้ใช้ในทุกครั้งที่เราวิดีโอคอล เพราะว่าหากเราอยู่ในห้องที่แสงสว่างเพียงพออยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องเปิดครับ เพราะว่ามันไม่ได้สว่างมากขนาดนั้น แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือหากว่าเรานั่งอยู่ไกลๆเนี่ย อาจจะประมาณสักสองไม้บรรทัดหรือนั่งกันหลายๆคนไฟฉายที่เขาให้มาสองจุดนั้นมันไม่ครอบคลุมระยะความห่างขนาดนั้นครับ อาจจะต้องอยู่ใกล้ๆเครื่องนิดนึง แล้วเปิดปิดไฟฉายให้ดูแบบนี้ครับ แล้วก็ในเรื่องของเสียงครับ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ให้ไมโครโฟนมาจำนวนสองตัวอยู่ใกล้ๆกับบริเวณกล้องเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดคุยเนี่ยเสียงมันก็จะค่อนข้างชัดเจน เพราะว่ามันหันเข้าหาหน้าผู้พูดนั่นเอง แถมมีตั้งสองไมโครโฟนเนี่ยเก็บเสียงได้ดีอยู่แล้ว แต่เทคโนโลยีการตัดเสียงรบกวนเนี่ยเหมือนว่าจะไม่ได้มีมาให้ หรือถึงมีมาให้เราก็ควบคุมไม่ได้ เสียงที่ได้ประมาณนี้ครับ
เอาล่ะหลังจากที่เราไปดูในเรื่องของกล้องเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาพูดถึงสิ่งที่อยู่ลำดับล่างถัดมานั่นก็คือหน้าจอการแสดงผลนั่นเอง หน้าจอรุ่นนี้ให้สเปคมาอย่างดีครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกเป็น ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด จะเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดทั้งสิ้น ซึ่งขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบสี่ นิ้ว กับรูปแบบจอ ไอ พี เอส ซะด้วย โอ้โห เหมาะสำหรับการทำงานมากๆเลย ในเรื่องของการเล่นเกมคงไม่ได้พูดถึงกันนะครับ เพราะว่า สเปคอาจจะไม่ทำให้ภาพลื่นไหลขนาดนั้น เออ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเล่นเกมสเปคไม่หนักมาก โอเคยังพอไปได้อยู่ refresh rate ของหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็ปรับสูงสุดได้เท่านี้แล้วแหละ แล้วก็ในเรื่องของขอบ bezel ด้านข้างของจอเนี่ยทำได้บางได้แคบมากๆนะครับ ตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด มิลลิเมตร ก็ถือได้ว่าตัวเครื่องนั้นน่าสนใจครับ คือขอบไม่หนาก็ทำให้ดูไม่เทอะทะนั่นเองสำหรับเรื่องเทคโนโลยีการแสดงผลนะครับ รองรับพื้นที่สีอยู่ที่ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย nit นะครับ นั่นเท่ากับว่าไปใช้งานข้างนอกบ้านพระอาทิตย์แรงๆเนี่ยพอเห็นภาพจากตัวหน้าจออยู่นั่นเอง ไม่ได้แบบว่ามืดจนขนาดจะต้องแบบเพ่งตาว่าเอ้ยมันคือภาพอะไรมันคือตัวหนังสืออะไร ถือว่าสามารถนำออกไปใช้งานข้างนอกได้จริงๆครับ กับเรื่องถัดมาครับเทคโนโลยีหน้าจอเหมือนกันเนี่ยแหละ และก็เหมาะสำหรับคนเอาออกไปนอกบ้านด้วยนั่นก็คือ anti glare นี่แบบนี้เลยผมลองแกล้งยกยกใส่ไฟให้ดูนี่คุณจะเห็นว่าการที่มันโดนแสงสว่างอื่นๆเนี่ยมาส่องสะท้อนกับหน้าจอจะทำให้คนที่กำลังใช้หน้าจออยู่นั้น ไม่ได้เห็นภาพเสมือนเป็นกระจก ถ้าเกิดว่าหน้าจอเห็นภาพเหมือนกระจกเป๊ะๆเลยก็เหมือนกับเรานั่งจ้องหลอดไฟอยู่ ก็คงจะไม่รู้สึกดีสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาดูคะแนนจากโปรแกรม Benchmark ต่างๆกันครับ เริ่มจากโปรแกรมแรกนะครับ ชื่อว่า Geekbench คะแนนรวมเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนนนะครับ โปรแกรมนี้เนี่ยเขาจะชี้วัดเป็นแต่ละ section ได้เลยนะครับว่าเขาเอาคะแนนจากหน่วยไหนเนี่ยมาคำนวณกันบ้าง ไปกันที่โปรแกรมถัดไปนะครับ นั่นก็คือ ซี พี ยู Z เราจะมาดูในฝั่งของ ซี พี ยู Single Thread นะครับ ได้คะแนนอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนน แล้วก็ ซี พี ยู Multi Thread เนี่ยได้คะแนนอยู่ที่ สองพันยี่สิบแปด คะแนนนั่นเองนะครับ ไปต่อกันที่โปรแกรม Geek ทรี ดี Furmark นะครับ โปรแกรมนี้เป็นการชี้วัดในเรื่องของการประมวลผลกราฟิก ก็คือการใช้การ์ดจอนั่นเอง เราทดสอบในความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ เราจะได้ frame rate ที่เป็นค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้า เฟรมนั่นเองนะครับ ค่าสูงสุดคือ สิบหก เฟรม ต่ำสุด สิบห้า เฟรม นั่นเท่ากับว่าการใช้ Intel Core ไอ เซเว่น ที่เป็นตัวท็อปที่มาพร้อมกับ Onboard Iris Plus เนี่ยมันไม่สามารถจะใช้ประมวลผลแบบหนักๆได้นั่นเองนะครับ หากว่าใครต้องการไปเล่นเกมก็ดูตัวเลข frame rate ตรงนี้นิดนึง มันไม่ค่อยลื่นตาสักเท่าไหร่ครับ ไปต่อกันที่คะแนนจาก พี ซี Mark บ้างดีกว่านะครับ เราจะได้ตัวเลขรวมๆแล้วอยู่ที่ สี่พัน กับอีก หก คะแนนนะครับ โดยแบ่งออกมาเป็นการทดสอบเรื่องของการใช้โปรแกรมทั่วๆไปนะครับ การทำงานก็คงจะมีการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ การใช้คุยวิดีโออะไรอย่างเงี้ย รวมถึงการใช้โปรแกรมเอกสารเกี่ยวกับพวก Excel PowerPoint อะไรเงี้ย ก็จะมีแต่ละหมวดหมู่นะครับที่คะแนนจะได้อยู่ที่ประมาณนี้ ปิดท้ายด้วยการใช้ในการประมวลผลด้านการตัดต่อภาพ การใช้ดูวิดีโอ การตัดต่อวิดีโอ คะแนนก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เราเอาตัวเลขตรงนี้ไปเปรียบเทียบกับรุ่นใกล้ๆกันได้เลยนะครับ ว่าสเปครุ่นนี้นั้นมีความต่างกันขนาดไหน ผมขอสรุปเป็นช่วงท้ายไว้แบบนี้นะครับว่าตัว Infinix INBOOK X ทู Series กับราคาตัวท็อป สอง หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนั้นเนี่ยสามารถนำไปใช้ทำงานและความบันเทิงระดับกลางๆได้ดีเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเรานำตัวเครื่องไปใช้ในลักษณะว่าทำงานด้วยแล้วก็เปิด YouTube นิดหน่อยหรือว่าดูหนังบ้างอะไรประมาณนี้ก็สามารถใช้งานได้ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าใครคาดหวังไปมากกว่านั้นเนี่ยสิ่งที่ยังไม่เหมือนกับรุ่นที่ผลิตมาสำหรับการเล่นเกมมันก็ยังมีอีกเยอะนะคือคร่าวๆแล้วในเรื่องของโหมดการทำงานอย่างเงี้ยเช่นโหมดเทอร์โบเพื่อใช้ในการประมวลผลหนักๆตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้มีมาให้แล้วก็ไม่ตอบโจทย์ด้วยนะครับเราลองทดสอบการใช้ ซี พี ยู burner หรือว่าการแกล้งให้ตัว ซี พี ยู มันทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาประมาณนึงเนี่ยผมพบว่าความร้อนที่เกิดขึ้นในฝั่งของตัวคีย์บอร์ดเวลาเราใช้งานเราอาจจะพิมพ์เราอาจจะกดปุ่มอะไรอย่างเงี้ยความร้อนไม่ได้สูงมากแต่ถ้าเกิดว่าเรายกตัวเครื่องขึ้นมาแล้วเอามือจับไปที่บริเวณด้านล่างๆตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงที่มันเป็นแง่งๆๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันร้อนมากเลยเพราะว่าตัว body นั้นเป็นโลหะทั้งหมดมันจะทำให้ความร้อนเนี่ยอาจจะมีสะสมอยู่บ้างในบริเวณที่มีพัดลมเป่าออกมานะครับและข้อควรระวังก็คือบางคนเนี่ยนำตัวโน้ตบุ๊กนะครับไปวางบนตักเพื่อใช้งานทำการบ้านเพื่อใช้ทำรายงานส่งอาจารย์อะไรประมาณนี้บางครั้งครับการประมวลผลที่มันนานประมาณสักเกินสิบนาทีเนี่ยตัวเครื่องก็เริ่มจะปล่อยความร้อนออกมาแล้วนั่นเท่ากับว่าให้ระวังไว้นิดนึงนะครับความร้อนใต้เครื่องเนี่ยมันค่อนข้างเยอะสำหรับสิ่งที่น่าสนใจปิดท้ายเอาไว้ก็คือในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็ความบางนะครับที่มันบางเพียงแค่ สิบสี่จุดแปด มิลลิเมตรนะครับกับน้ำหนัก หนึ่งจุดสองสี่ กิโลกรัมเท่ากับว่าถ้าหากว่าเราอยากจะพกโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งไปใช้งานที่ไหนก็ได้อาจจะเป็นมหาวิทยาลัยหรือว่าเป็นออฟฟิศหรือว่าต้องออกไปทำงานข้างนอกตามร้านกาแฟกาแฟอะไรอย่างเงี้ยรุ่นนี้ครับไม่ได้หนักจนเกินไปแล้วก็ที่สำคัญถ้าหากว่าเรามีกระเป๋าสะพายดีๆสักตัวโอ้โหตอบโจทย์มากๆเพราะว่าเราเสียบเข้าไปในกระเป๋าแล้วกระเป๋ามันจะไม่โป่งแบบงงๆออกมาผมขอเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่า Infinix INBOOK X ทู Series นั้นเปิดด้วยมือเดียวได้หรือเปล่าอ่ะลองทำให้ดู มันก็พอทำได้แหละแต่เราอาจจะต้องใช้ทริคในการแบบกดน้ำหนักลงที่นิ้วโป้งกับนิ้วกลางนิดนึงตรงที่ฝาหลังนะครับพอทำได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกรอบเพราะว่าบางครั้งเนี่ยตัวเครื่องมันก็ยกตามมาด้วยนะครับอ่ะอันนี้ทิ้งท้ายเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับเราขอพูดถึงโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวเริ่มต้นที่จ่ายเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยคุณจะได้เป็นสเปค Intel Core ไอ สาม นะครับ แรม สี่ กิก เอส เอส ดี ที่เป็น สองร้อยห้าสิบหก อ่ะ drop ลงมานิดนึงนะครับแต่ราคานี้ซื้อได้ที่ เจ ดี Central เท่านั้นสำหรับตัว Intel Core ไอ ห้า แล้วก็ Intel Core ไอ เซเว่น คุณซื้อที่ไหนก็ได้แน่นอนแหละว่ามีทั้ง Shopee และ Lazada เอาล่ะหากว่าใครอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเข้าไปดูได้ที่ Facebook Infinix Mobile Thailand นะครับนอกจากว่าเขาทำโน้ตบุ๊กตัวนี้ออกมาแล้วเขายังมีผลิตภัณฑ์อีกตั้งเยอะแยะมากมายอ่ะไปติดตามกันดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรายการ เอ็น ซี เอช นะครับแล้วพบกันใหม่เมื่อมีเทคโนโลยีโน้ตบุ๊กที่น่าสนใจวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ